สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube วนิดาแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube วนิดาแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ ท่านไหนที่ชมในไลฟ์สดตอนนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่ช่อง YouTube วนิดาแทรกเตอร์ฟาร์มเช่นกันนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเรามาพบเจอกันเวลาหนึ่งทุ่มเกือบสองทุ่มนะคะ ลูกค้าที่หน้าร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นนะคะ มาพบเจอกันนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ไลฟ์สดมานานนะคะ วันนี้หลังจากที่ไม่ได้ไลฟ์สดมานานแล้วก็มาพบเจอกันอีกครั้งท่านไหนที่รอชมรถสวยๆอยู่นะคะรอชมรถสวยๆอยากจะได้รถสวยๆไปใช้งานนะคะ ลูกค้านะคะ เข้ามาชมคลิปวันนี้ได้เลย หรือว่าเข้ามาชมไลฟ์สดวันนี้ได้เลยนะคะ อยากจะได้รุ่นไหนไปใช้งานก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ หน้าร้านของเราก็จะมีรถแต่ละรุ่นจอดอยู่นะคะ มีทั้ง แอล สี่สิบเจ็ด แอล สามสิบหก แอล สี่สิบเจ็ด แอล สามสิบหก แอล สี่สิบ แอล สี่สิบห้า นะคะ ลูกค้ามีหลากหลายให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่น L หรือว่ารุ่น M นะคะ ลูกค้ามีหลากหลายให้ได้เลือกนะคะ สนใจรุ่นไหนคันไหนนะคะ หรือว่าอยากจะซื้อตามงบนะคะ ก็แจ้งได้เลยนะคะ ว่ามีงบเท่านี้อยากจะซื้อในราคาเท่านี้มีหรือเปล่า สอบถามกันมาได้นะคะ ลูกค้านะคะ สอบถามกันมาได้นะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube วนิดาแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่รอชมไลฟ์สดอยู่นะคะ รอชมไลฟ์สดที่ช่อง YouTube นะคะ ช่อง YouTube วนิดาแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ วันนี้มาไลฟ์สดให้ลูกค้าได้ชมแล้ว หลังจากไม่ได้ไลฟ์สดมานาน เนื่องจากว่าอากาศมันร้อนนะคะ ลูกค้า อากาศมันร้อนนะคะ อากาศร้อนจ้าบ่สะดวกมาไลฟ์สดเนาะค่ะเนาะบ่สะดวกมาไลฟ์สดเวลาออกมาไลฟ์นี่มันเฮ็ดให้มือถือน็อกจ้าพี่น้อง มันก็เลยบ่ได้มาไลฟ์สดจ้า เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้จะรีวิวเป็นคันแรกเลยนะคะ จะรีวิวเป็นคันแรกตัวนี้จะเป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที นะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าเข้าสู่ช่อง TikTok นะคะ แทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าจากทุกช่องทางเลยนะคะ ที่ชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะคะ ท่านไหนที่อยากจะได้รถแทรกเตอร์ไปใช้งานนะคะ ลูกค้าที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มเปิดทำการทุกวันนะคะ ช่วงนี้เป็นวันหยุดยาวนะคะ จะเป็นวันหยุดวันที่เก้าถึงสิบสองนะคะ ลูกค้าเป็นวันหยุดยาวเลยนะคะ เป็นวันหยุดยาวจ้าพี่น้อง เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดได้รถไปใช้งาน มีเวลาว่างเฉพาะจำกัดนะคะ มีเวลาว่างเฉพาะจำกัดนะคะ ลางานมาหรือว่าขอลาพักร้อนนะคะ ลูกค้าหรือว่าใช้วันหยุดยาวๆนี้มาดูรถที่ร้านเราก็ได้นะคะ ใช้วันหยุดยาวๆนะคะ เพื่อมาดูรถที่ร้านเราก็ได้ ขายทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะคะ ลูกค้าขายทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะคะ ที่ร้านของเรานะคะ ก็จะมีแนะนำมีหลายรุ่นเหมือนกัน คันที่เก็บงานเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นตัว แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที นะคะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที คันนี้ ปรับสภาพเก็บสีเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานเลย ปรับสภาพเก็บสีเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานเลยนะคะ คันนี้นะคะ เปิดราคา สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท คันนี้เปิดราคา สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ อุปกรณ์สองชิ้นใบดันหน้าผานหลังนะคะ อุปกรณ์สองชิ้นใบดันหน้าผาหลังนะคะ ลูกค้านะคะ เก็บสีเก็บรายละเอียดแล้วตรวจเช็คให้แล้ว ต่างๆ สติกเกอร์ต่างๆ ที่มันหลุดมันลอกอันนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะคะ ลูกค้าสลักต่างๆ สติกเกอร์ที่มันหลุดลอกออกไปเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย แล้วก็นะคะตัวนี้นะคะรุ่นเล็กลงมาจะเป็นขนาดสามสูบ แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที นะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ ช่องทางนี้ท่านผู้ชมชมชมน้อย เพราะว่าไม่ได้ไลฟ์สดนาน ไม่ได้ไลฟ์สดนานต้องขอโทษขออภัยลูกค้าด้วยที่ปล่อยให้รอนานวันนี้มาแล้วนะคะ วันนี้พร้อมแล้วแล้วก็มาไลฟ์สดให้ท่านท่านผู้ชมได้ชมกันอยากจะดูรุ่นไหน แอล สี่สิบเจ็ด เป็นคันนี้เลยนะคะ คุณคุณอะไรนะ คุณสายตันใช่ไหมคุณสายต้นหรืออะไรนี่แหละนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที จะเป็นรถปี ห้าสี่ นะคะ ลูกค้า เก็บสีเก็บรายละเอียดให้แล้วมากกว่า สองร้อย จุด เก็บสีเก็บรายละเอียดให้แล้วมากกว่า สองร้อย จุดนะคะคันนี้นะคะ เป็นรถที่อ่าตรวจเช็คแล้วรอบคันนะคะ ยางหน้าใหม่ยางหลังเดิม ยางหน้าใหม่ยางหลังเดิมนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที นะคะ ถ้าเป็นตัว เอส พี ก็จะราคาสูงกว่านี้ แต่ว่าตัว ดี ที ก็ราคาอยู่ในเกณฑ์นี้เลย สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ตรวจเช็คพร้อมใช้มีรับประกันหลังการขายด้วยนะคะ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ตรวจเช็คพร้อมใช้มีรับประกันหลังการขายด้วยนะคะ ตัวเก่าใช่แล้วค่ะ ตัวเก่า ถ้าเป็นตัวใหม่ก็มีนะคะ ตัวใหม่ก็มีตอนนี้มันจะเป็นรถไอรถปี ห้าแปด นะคะ ตัวใหม่ก็มีแต่ว่าจอดอยู่ที่สำนักงานใหญ่กาฬสินธุ์นะคะ ถ้าเก็บงานแบบนี้ราคาจะอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ตัวใหม่นะคะ ตัว เอส พี นะคะ แต่ว่าตัวนี้ตัว ดี ที จะเป็นรุ่นเก่านะคะ รุ่นเก่าก็เก็บงานให้เหมือนกันนะคะ ลูกค้า ระบบต่างๆใช้งานได้เหมือนกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆนะคะ แตกต่างกันแค่เสา เสาหลังคาแค่นั้น แล้วก็อะไหล่เล็กน้อยที่มันแตกต่างกันแค่นั้น นอกนั้น body เดียวกันหมดเลยนะคะ body เดียวกันหมดเลยอ่าแล้วก็ไอ้ด้านหลังเบาะนะคะเนาะด้านหลังเบาะนะคะ ด้านหลังเบาะตัวยึดหลังเบาะนะคะ ลูกค้าที่มันแตกต่างกันนะคะ เพราะว่าจากเช็คอะไหล่แล้วว่าสั่งอะไหล่รหัสเดียวกันมามันใช้งานไม่ได้ มันก็เลยแตกต่างกันตรงนี้แหละลูกค้านะคะ แล้วก็ระบบต่างๆนะคะ แตกต่างกันเล็กน้อย อย่างเช่นอ่ามันเป็นตัว Direct กับมันเป็นตัว Special แม่นบ่ค่ะ ลูกค้า มันจะแตกต่างกันไอ้ที่หัวฉีดอะไรสักอย่างนี้แหละ เซลล์ก็จำไม่ได้ เซลล์พูดให้ฟัง เอ้ย ช่างพูดให้ฟังอยู่ เซลล์ก็จำไม่ได้ ถ้าลูกค้าดู ถ้าลูกค้ารู้อยู่นะคะ ถ้าลูกค้ารู้ก็ ก็แนะนำเซลล์ด้วยว่ามันแตกต่างกันยังไง แต่ว่าจริง ๆ แล้วช่างก็บอกว่าไม่ได้แตกต่างอะไรกันเยอะ มันใช้งานได้เหมือนกันนะคะ สี่เจ็ด ดี ดีนะ สี่เจ็ด ดี ที ประหยัดน้ำมันนะคะ ลูกค้า สี่เจ็ด เอส พี ก็ประหยัดน้ำมันด้วย ทั้งสองคันสองรุ่นนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็น สี่เจ็ด เอส พี หรือว่า ดี ที จะเป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมัน อุปกรณ์ใช้ตัวเดียวกันนะคะ อุปกรณ์ใช้ตัวเดียวกันกับ สี่ห้า แล้วก็ ห้าศูนย์ นะคะ ลูกค้า เป็นรุ่นที่เขาบอกว่า รองรับอุปกรณ์ตัว สี่สิบห้า แรงเป็นรุ่นเก่า ก่อนที่จะผลิตเป็นตัว สี่สิบเจ็ด แล้วก็รองรับอุปกรณ์เป็นของ แอล ห้าสิบ นะคะที่ผลิตทีหลังนะคะลูกค้า เพราะฉะนั้นท่านไหนที่มี สี่สิบเจ็ด นะคะแล้วก็มี สี่สิบห้า แรงก็สามารถใช้อุปกรณ์ตัวเดียวกันได้ หรือว่าท่านไหนที่มี สี่สิบเจ็ด กับ ห้าสิบ แรงก็สามารถใช้อุปกรณ์ตัวเดียวกันได้นะคะ ลูกค้าดีอย่างนี้นี่เองนะคะแล้วก็ที่สำคัญมันราคาถูกด้วยตัวนี้จะเป็นตัว ดี ที ราคาจะอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท นะคะ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทตรวจเช็คพร้อมใช้แต่ว่าคันนี้ขออนุญาตขายเป็นเงินสดนะคะลูกค้าขออนุญาตขายเป็นเงินสดจ้าลูกค้าสดสหกรณ์สดธกสได้เลย หรือสดในกระเป๋าก็ได้จ้าลูกค้าสดในกระเป๋าก็ได้นะคะ ช่วงนี้ถ้าเป็นช่วงที่ลูกค้าอ่าหยุดงานนะคะ ช่วงที่หยุดงานเดินทางกลับมาบ้านมาพักผ่อนที่บ้าน คุณพ่อคุณแม่อยากจะได้รถไถไปใช้งาน คุณแม่อยากจะซื้ออ่าคุณพ่ออยาก จะซื้อรถไถเป็นของขวัญวันแม่ให้คุณแม่แบบนี้ก็ได้นะคะ ลูกค้าแล้วเราก็เป็นคุณลูกเราก็พามาซื้อนะคะอ่าขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆเลยท่านไหนที่ยังไม่ติดตามกดติดตามด้วย ที่ช่อง แทรกเตอร์ฟาร์ม ขอนแก่นนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็วนิดาแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้เรามาไลฟ์สดสองช่องทางให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะไลฟ์สดสองช่องทางนะคะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที คันนี้สีสีเป็นสีที่เก็บงานรอบคันแล้ว เป็นรถเก็บสีรอบคันแล้ว รับประกันความทนของสีนะคะ ลูกค้า รับประกันสีอะไรเขาสีซีดนะคะ ระยะหนึ่งปีนี้ก็คือรับประกันเลยไม่ซีดแน่นอน ถึงแม้ว่าคุณจะจอดตากแดดตากฝนก็ตามแต่ลูกค้า ถ้าเราไม่สงสารรถนะคะ จอดตากแดดได้เลยนะคะ รับประกันสีนะคะ แต่ว่าถ้าเราเอาไปใช้งานจริง ๆ เราก็จะทนุถนอมนะคะ อยากได้รถไถนะคะ สวัสดีคุณเฟิร์สนะกรนะคะ สวัสดีนะคะ อยากได้ไปใช้งานโทรสอบถามเข้ามาได้เลยเบอร์นี้ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ค่ะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า ค่ะ ศูนย์ หก ห้า สอง แปด สอง หนึ่ง หก แปด แปด ศูนย์ หก สอง แปด หก สอง สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า ค่ะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที คันนี้นะคะ เก็บงานเก็บสีแล้ว ถ้าลูกค้าอยากจะได้ไปใช้งานแบบเร่งด่วน ในระยะ สองสาม วันนี้ที่มันเป็นวันหยุด ในระยะ สองสาม วันนี้ที่มันเป็นวันหยุดนะคะ เข้ามาดูเข้ามาจองเข้ามาทดลองขับได้เลยนะคะ จองวันนี้ส่งวันนี้จองไอจองวันนี้ส่งพรุ่งนี้จองพรุ่งนี้ส่งพรุ่งนี้ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็จะมีรุ่นเล็กลงมาจะเป็น แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที ตัวนี้จะเป็นตัว ดี ที นะคะ สามหก ก็มีสองรุ่นเหมือนกันนะคะ ลูกค้า สามหก มีสองรุ่นเหมือนกันเหมือน สี่เจ็ด เลยนะคะอ่าตัวนี้จะเป็น แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที จะเป็นรถปี ห้าสาม จะเป็นตัวเสากลมนะคะเขาเรียกว่า แอล สามหก เสากลม แล้วก็ แอล สามหก เสาเหลี่ยม ถ้าตัวเสาเหลี่ยมจะผลิตช่วงปี ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า นะคะ แต่ว่าถ้าตัวเสากลมจะผลิตช่วงปี ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก นะคะ ตัวเสากลมจะผลิตช่วงปี ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ประมาณนี้ คันนี้เปิดราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะลูกค้า สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทจ้าลูกค้า เนี่ยเก็บงานเก็บสีเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้ว เก็บงานเก็บสีเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าเรามาดูกันใกล้ๆได้เลยนะคะ อ่ามาดูใกล้ๆได้เลยนะคะ ใบมีดดันดินหน้านะคะ เล็บใบมีดเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้ว ไฟหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ไฟเลี้ยวเป็นของเดิมจากโรงงานนะคะ ไฟสปอตไลท์หรือว่าไฟส่องอุปกรณ์เป็นของใหม่นะคะ สีก็เก็บให้ใหม่เรียบร้อยแล้ว กระบอกใบมีดเป็นของใหม่นะคะ ลูกค้ากระบอกใบมีดเป็นของใหม่นะคะ ตัวนี้แล้วก็สายไฮดรอลิกนะคะ สายกระบอกใบมีด สายน้ำมัน กระบอกใบมีดสายน้ำมันไฮดรอลิกนะคะ ลูกค้าสายน้ำมันไฮดรอลิกเป็นของใหม่นะคะ ยางหน้าใหม่ยางหลังใหม่นะคะคันนี้คุ้มค่าสุดๆมาพร้อมกับยางหน้าใหม่ยางหลังใหม่นะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะท่านไหนที่เดินทางอยู่นะคะขับรถอยู่อ่าก็ กลับจากบ้านแล้วค่อยมาเปิดดูในคลิปก็ได้เอากลับถึงบ้านแล้วค่อยมาเปิดดูในคลิปก็ได้นะคะ ลูกค้า หรือว่าท่านไหนที่ไม่สะดวกชมไลฟ์สดนานๆ ไม่สะดวกชมไลฟ์สดนานๆนะคะ กดติดตามช่องไว้ก็ได้ กดติดตามช่องไว้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเราจะมาอัปเดตเอ่อมารีวิวรถให้ชมเรื่อยๆนะคะ ในช่องในช่องนี้นะในช่องที่ไลฟ์สดตอนนี้นะคะ ลูกค้าก็กดติดตามไว้ก็ได้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เก็บงานเสร็จเรียบร้อยแล้วมีคันเดียวนะคะ จองพรุ่งนี้สามารถส่งพรุ่งนี้ได้เลยท่านไหนที่อยากจะได้ไปใช้งานแบบเร่งด่วน จองภายใน สองสาม วันได้ใช้รถก็แนะนำเป็นคันนี้นะคะ หรือว่าคันนี้ก็เหมือนกันจะราคาต่ำกว่านะคะ ลูกค้า ตัวนี้ไม่ได้เก็บสีไม่ได้เก็บงานนะคะ จะขายตามสภาพนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่ารถมันยังใช้งานได้ดีตามปกติ ไม่มีรั่วซึมนะคะ ลูกค้า สีไม่เอ่อสีไม่ถลอกไม่หลุดไม่ลอกนะคะ ลูกค้านะคะยางหน้ายางหลังยังสวยอยู่ เราก็ขายตามสภาพทำไมถึงขายตามสภาพอีกคันทำไมถึงเก็บงาน อีกคันเก็บงานเพราะว่ามันเป็นรถที่ผ่านการใช้งานมาสักระยะแล้ว อาจจะมีฝาครอบเครื่องหรืออะไรที่มันโดนขีดข่วน มันดูแล้วมันไม่สะดุดตาประมาณนี้นะคะ ลูกค้าก็เลยเอามาเก็บงานไว้นะคะ เพื่อจะได้ซื้อขายกันง่ายๆ อย่างเช่นพวกไอ้ลูกหมากหรือว่าชุดคานหน้าอะไรประมาณนี้นะคะ มันผ่านการใช้งานมาเยอะแล้ว มันก็จะมีเสียงดังนะคะ แม่ค้าสวยจังเลยขอบคุณมากค่ะ คุณสุพจน์ขอบคุณมากๆนะคะ อ่า ถ้าสมมุติว่าเราเอามาใช้งานแล้ว มันจะใช้งานไม่ได้ตามปกติ เราก็เลยไปเก็บงานไว้ ส่วนคันที่เก็บไอ้ยังไม่เก็บงานขายตามสภาพนะคะ คันที่ยังไม่เก็บงานขายตามสภาพนะคะ ลูกค้า เราก็เอามาขายตามสภาพ เพราะว่าลูกค้าจะได้ซื้อในราคาถูก บางคนที่ตั้งงบไว้ไม่สูงถึง สองแสนเก้าหมื่น ก็อาจจะเลือกคันนี้ไปใช้งานก็ได้ แบบว่ามันใช้งานได้อยู่นะคะ สองแสนเจ็ดหมื่น แต่ว่าลูกค้าถ้าบอกว่าอยากจะได้แบบจัดเต็ม อยากจะได้แบบจัดเต็ม อยากเก็บสีแบบนี้จังเลยได้ไหมได้เหมือนกัน ตัวนี้จะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ส่วนคันนี้จะราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาท ขายตามสภาพที่สามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ ขายตามสภาพที่สามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ สวัสดีสิริพัฒน์สวัสดีเซลอสิริพัฒน์ออกไปข้างนอกไหมฝากซื้อของหน่อย <laughs> สิริพัฒน์ออกไปข้างนอกหรือเปล่าฝากซื้อของหน่อยอ่าตัวนี้จะเป็น แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที นะคะ ถ้าไหนอยากจะให้ทางร้านเก็บงานเก็บสีให้ก็ได้นะคะ ลูกค้าก็เพิ่มมาไม่เยอะ เพิ่มมาบ่หลายจ้าลูกค้าเพิ่มเงินมาบ่หลายอย่างเช่น ถ้ามาลองขับดูแล้วลูกค้าบอกว่าลูกหมากมันหลวมนะคะ ลูกหมากมันหลวมหรือว่าอยากจะให้ทางร้าน อ่า ทำสีใบมีดให้หน่อยได้ไหม สวัสดีค่ะ อยากจะให้ทางร้านทำสีใบมีดให้หน่อยได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะคะ ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ วันนี้ก็มีลูกค้าแวะมาดูรถที่หน้าร้านนะคะ ไม่แน่ใจว่ามาจากไหนเดี๋ยวสักครู่นะคะเด้อไปสอบถามเพิ่นก่อนจ้ะ สวัสดีค่ะ ไม่รู้ไหนบ้างค่ะ ก็แบบจริงๆที่ว่าจะมาใช่ไหมของข้างเลย พอดีมันใกล้พอดีค่ะ ทีนี้รถอยู่ ห้าร้อยชั่วโมง สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้มีลูกค้ามาที่หน้าร้าน สวัสดีคุณจักริดนะคะ เดี๋ยวเอาแบบนี้ก็ได้พี่จบไลฟ์สดก่อน ขออนุญาตจบไลฟ์สดก่อนนะคะ เพราะว่ามีลูกค้ามาที่หน้าร้านพอดีเลย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มไลฟ์สดกันใหม่นะคะ หลังจากที่อ่าเดี๋ยวลูกค้าจองรถก่อนนะคะ วันนี้ขอจบไปก่อนนะคะ